สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้จะมานะอัปเดตข่าวสารของช่องแล้วกันว่า ในอนาคตครับช่องเราจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเพิ่มเติม มีอะไรปรับไปบ้าง ทีละอย่างเลยดีกว่าครับ 2 เกม Tabletop หลักๆ ที่เราจะเล่นกันก็คือ Warhammer กับ Dungeons and Dragons ครับ ผมค่อนข้างชอบทั้ง 2 เกมเลย ซึ่งคิดว่าทั้ง 2 อย่างเนี้ยมันไปด้วยกันได้ มันเป็นเกมที่แบบคุณต้องมาอยู่กับเพื่อนเล่นกับเพื่อนบนโต๊ะด้วยกัน หรือถ้าเกิดคุณอยากเล่น Discord ก็ได้แหละ อ่ะ เริ่มที่ Warhammer ก่อนดีกว่า Warhammer ครับ เราจะเริ่มจากการอัปเกรดเรื่องของ lore นะฮะ สังเกตได้ว่าผมมีหนังสืออยู่หลายเล่มเลย ก็คือพวก lore ในหนังสือเนี่ย เนื้อหาเรื่องราวต่างๆ ประวัติผิดหน้าแป๊บนึง ประวัติพวกนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะสรุปเป็นคลิปมาให้ คุณจะสามารถตาม lore ของ Warhammer ได้ ตามหนังสือที่ผมมีนะ ก็จะมีทั้งส่วนของ Horus Heresy เล่มใหญ่เล่มนี้ ยาวๆเลย มีของ Thousand Sons แล้วก็มีของ Dark Angel กับ Adeptus Custodes ผม คุณจะได้ lore ทั้งหมดเนี่ย ไล่ไปเรื่อยๆเลย ผมอาจจะทำสลับกันบ้างบางครั้ง แต่เนื้อหาจากหนังสือนี้ค่อนข้างจะ canon แหละ ก็เขาพิมพ์มาเองถูกปะล่ะ แปลว่าถ้าเป็น lore จากช่องผมเนี่ย ผมจะอิงจากพวกนี้เท่านั้น แล้วเวลาผมแปลครับ ผมก็จะแปลแบบนี้เลย เช่น เรื่องของDeathwing เนี้ย ก็จะอ่านสรุปตรงนี้ให้ อ่านจนหมดเลยนะ แล้วก็มาย่อยในหัวแล้วก็สรุปเป็นคลิปมาให้ผม นี่คือสิ่งที่ผมจะทำก็หนึ่งเล่มก็น่าจะประมาณสักเกือบเดือนเสร็จ หนึ่งเดือนก็หนึ่งเล่ม แปลว่าเดือนหน้าเป็น Dark Angel เดือนต่อไปก็คงเป็น Custodes หรือไม่ก็เป็นส่วนของ Thousand Sons ประมาณนี้ ไอ้เล่มใหญ่นี้ เดี๋ยว คงจะค่อยๆทำไปอีกนานเลยนะฮะ อาจจะได้อยู่กันเป็นปี เพราะว่าเราก็ค้างเรื่องของเนื้อเรื่องช่วง Horus Heresy ไว้เยอะละ เดี๋ยวนี้ค่อยๆทยอยทำไป lore ก็ประมาณนี้ครับ เน้นจากหนังสือหรือไม่ก็อ่านจากเว็บบ้าง แต่ว่าเกือบ 90% น่ะ เน้นหนังสือเป็นหลัก เพราะว่าชัวร์ข้อมูลจะได้แบบเป๊ะๆคุณจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องกันนะฮะ ถัดมาครับเรื่องของข่าวสาร ถ้าเกิดสังเกตตอนนี้ผมจะมีเรื่องของอัปเดตข่าวกองทัพต่างๆ ตามเว็บ Warhammer Community ประจำเลย ซึ่งก็แบบ มันก็ยอมรับนะว่าค่อนข้างดิบ คือถ้าตัดต่อดีเนี่ย ไม่เสร็จ <laughs> คือผมทำช่องงานอดิเรกโอเคป่ะ แปลว่างั้นเนี่ย ผมก็พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่เวลาจะอำนวย ซึ่งในช่วงของอัปเดตข่าวสารเนี่ย เล่นออกกันวันละคลิปอะมันทำไม่ทันเว้ย แต่ก็พยายามแปลให้ว่าแบบเฮ้ยทัพเรามาแล้วเป็นยังไงบ้าง ผมก็พยายามแปลลงช่องให้ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ในอนาคตถ้าเกิดเขาจบเรื่องของการอัปเดตข่าวสารพวกนี้ไปแล้วเนี่ย พวกข้อมูลกองทัพเนี่ย ต่อไปจะเป็นอะไรล่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพวกโมเดลใหม่ การแข่งต่างๆ หรือกระทั่งแบบข่าวสารกองทัพใหม่ๆอะไรพวกนี้ฮะ ก็จะอัปเดตเหมือนกัน แต่คิดว่าคงไม่ได้ถี่เท่ากับปัจจุบันแล้วล่ะ เพราะปัจจุบันเนี่ยมันมาทัพละวันเลยโอ้โหแปลกันไม่ทันเลยครับ นั่นก็คือเรื่องที่2นะฮะ เรื่องแรก เป็นเรื่องของ lore นิยายต่างๆ เรื่องที่2คืออัปเดตข่าวสาร เรื่องที่3ของ Warhammer ครับจะเป็นเรื่องของ gameplay ผมจะทำ เนื้อหาการเล่นแต่ละกองทัพให้ คือแบบทัพนี้เล่นยังไง แนวทางการเล่นเป็นยังไงครับอะไรเงี้ย หรือจะอาจจะมีทัพตัวอย่างให้ดูอะไรอะไรต่างๆเนี่ยฮะเข้ามาในช่อง ซึ่งตรงนี้เนี่ย plan ไม่อยู่เพราะว่ารอ 10 Edition เข้า คิดว่าทัพแรกที่ทำได้เป็นพวก Marine กับ Tyranid ที่มาจากกล่อง Leviathan อะว่าจัดทัพแบบไหนได้บ้างปรับแต่งอะไรได้บ้าง เป็นพื้นๆไปก่อน ส่วนเรื่องการจัดทัพต่างๆ ที่มันลึกไปกว่านี้เนี่ย ขอรอดูช่วงกรกฎาครับ รอให้แบบ กล่อง 10 Edition เข้า Leviathan เข้าก่อน แล้วก็ข้อมูลมันนิ่งกว่านี้จะทำให้ดู อ่ะ ส่วนเรื่องโมเดลต่างๆ คุณสามารถแอดไลน์PaluckStudio ได้ แล้วก็สั่งมาฮะ สนับสนุนช่องผมไม่ต้องทำอะไรมาก สั่งโมเดลกับผมก็ได้ครับผม แค่นี้ผมก็พอใจละ หรืออยากให้ผมลงสีให้ก็คุยกันได้ครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องลงสีโมเดลอีก ผมรออย่างเดียวคือไอ10 Edition เนี่ย กล่อง Leviathan เนี่ย จะได้ลงสีโมเดลให้ดูว่ามีแนวทางลงสียังไงบ้างเผื่อแบบหาลูกค้าเพิ่ม โอเค ถัดมาครับ จบเรื่องของ Warhammer แล้ว มาอีกฝั่งหนึ่งคือของ Dungeons and Dragons กันบ้างดีกว่า คือผมเนี่ยไป run มาแล้วประมาณ 5 รอบ ไปเป็นคนโดน run หนึ่งที ตอนงาน Dungeons and Dragons ที่แถวแถวพญาไท แล้วก็มา run เอง ที่ Discord 3-4 รอบ รวมถึงไป run ที่ร้าน Legendary War Game หนึ่งรอบ ก็ประทับใจนะครับ สนุกดีจริง เฮ้ยแบบเฮ้ย Dungeons and Dragons มันก็เป็นอะไรที่แบบ เพลินดีนะ แต่เพิ่งรู้ว่า lore มันเยอะมาก ๆ เลย คือเอางี้ ผมไม่รู้จะเป็นเรื่องดีใจหรือเสียใจนะ ทั้งไอ้ Warhammer และ Dungeons and Dragons เนี่ย มันใช้คำว่านิยายหลายร้อยเล่มได้ทั้งคู่เลยครับ คือถ้าเกิดทำสรุป เอาแค่ตัวละครเนี่ย ไอ้ Warhammer เนี่ย ไม่ต่ำกว่า100-200คลิปอะ และตำนาน Dungeons and Dragons เนี่ยครับ ก็ไม่ต่ำกว่า200-300คลิปอีกเช่นกันคือแบบ โอ้ วัตถุดิบเยอะดีนะ แต่กว่าจะทำเสร็จก็คงอีกนาน ก็หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เราคงอยู่กันไปอีกนานเลยแหละ ถ้าคุณไม่เบื่อซะก่อน อ่ะ แล้ว Dungeons and Dragons จะทำอะไรบ้าง ข้อที่1ครับ กฎการเล่นเบื้องต้น ว่าเฮ้ยเล่นยังไง คุณมีแค่ ลูกเต๋าลูกเดียวเล่นได้ไหมบางคนก็ทำได้นะแบบ หรือเต๋าสองลูกพอหนังสือไม่ต้องมาพูดกันดื้อๆเลยโซโล่กันก็มีนะฮะ หรือต้องมีโมเดลไหมต้องมีสนามไหมเล่น Discord ได้ไหมหรือเล่นแบบผ่านเว็บไซต์ไหมอะไรอย่างงี้มีเยอะแยะเลย ซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่า แต่ละอย่างเป็นยังไงเล่นยังไง นี่คือการเล่นแบบออนไลน์ ออฟไลน์ก็มันเลยครับ ผมไปลองแล้วที่ Legendary War Game ผมไป run เรื่องของไอ้นี่ Curse of Strahd Gothic Vampire Gothic Horror อย่างเมามันครับผม สนุกมาก มีแวมไพร์ผีดิบมนุษย์หมาป่าเต็มไปหมดนะครับ เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบมาก ก็ถ้า run ที่ร้านเนี่ย มันจะอย่างตรงที่ว่าเราสามารถ เอาโมเดลไปวางเพิ่มความขลังได้ มันจะแบบโอ้ยดูอิน ถ้าใครไม่เคยเล่นก็นึกถึง Stranger Things นะครับ แต่ที่มันเล่นกันแบบ เวกหน้าโผล่มาอะไรเงี้ย Demogorgon พวกนั้นนะครับ อย่างนั้นเลย มันจะได้ feel มากนะ ถ้าเกิดไปเล่นกันกับเพื่อน มองหน้ามองตาเห็นกัน แต่ถ้าเกิดไม่สะดวกคุณก็สามารถเล่นผ่าน Discord ก็ได้ หรือไม่มีโปรแกรมเล่นอื่นๆอีกอะลองดู ผมก็ศึกษาอยู่เหมือนกันแต่ผมหลักๆผม run ผ่าน Discord เพราะมันสะดวกดี ถ้าเกิดใครที่ดูช่องผมอยู่ก็จะเห็นว่าเมื่อคืนนี้ผมอัพคลิปการ run เนื้อเรื่องของไอ้ Dragon of Icespire Peak ไปไหนแล้วล่ะหนังสืออยู่ตรงนู้น อ่ะ นั่นแหละครับ run แบบหนึ่งก็2 ชั่วโมงครึ่งก็มันดีฮะ เป็น DM เอง ทำไมเป็น DM ก็อยากเป็นคนเล่นน่ะไม่มีใคร run ให้ก็เล่น run เองแล้วกันครับ อ่ะ ต่อนะครับ ข้อที่1คือกฎการเล่นเบื้องต้นครับ อิงจากเล่มนี้เป็นหลัก แต่ แล้วแต่ DM ถ้าคุณเจอ DM ที่เขาเคร่งเรื่องกฎเขาก็จะแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดคุณก็เล่นกับเขาไปได้ไม่มีปัญหา แต่กับเล่นกับผม ถ้าเกิดผมเปิดให้เล่นนะ ก็จะชิลหน่อยคือแบบ คุณทำได้ทุกอย่างอะ แต่ถ้ามันดูเวอร์ไปคุณต้องคอยเต่าให้ได้ดีๆเท่านั้นเองฮะ กฎการเล่น ผู้เล่นต้องรู้อะไรบ้าง เผ่าต่างๆ แล้วก็คลาสต่างๆเนี่ยฮะ จะอิงจากเล่มนี้ทั้งหมดก็เป็นหนังสือมาตรฐานของ 5e 5 edition ของผม 5th edition นะ ของ Dungeons and Dragons ครับ จะอิงตรงนี้เป็นหลัก กฎการเล่นทั้งหมด จะค่อยๆอัปเดตไปว่า ทอยโจมตียังไง initiate ยังไง เผ่าไหนเล่นยังไง แต่ละคลาส ดียังไง ส่วนในเนื้อเรื่องที่เป็นของแบบกฎของแบบพิเศษ เช่นกฎของ Spelljammer Strixhaven อะไรพวกนั้นฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันเป็น กฎต่างหากอะ่ะ มันเป็นอีกโทนนึงอะ่ะ คือต้องบอกก่อนว่า Dungeons Dragons เนี่ยมันสามารถเล่นได้หลายโทนเลย คือจะเล่นแบบแฟนตาซีจ๋าอย่างนี้ก็ได้ เล่นแบบ สยองขวัญงี้ก็ได้ เล่นแบบโจรปล้นธนาคารก็ได้ผจญภัยไปในโอกาสก็ได้ โรงเรียนเวทมนต์ก็ได้ โอ้โหแบบมันเยอะไปหมดอะ ล่องเรือยังได้เลยอะคือแบบ ว้าว มันเปิดกว้างทางจินตนาการมาก ผมเลยค่อนข้างอินกับมันนะ อ่ะ ข้อที่1ของ Dnd ครับกฎการเล่นเบื้องต้นมีแน่ๆอยู่แล้ว อย่างที่2ครับก็คือ lore story ต่างๆครับ เล่มนี้ story แนวแวมไพร์ครับ ก็จะเล่าให้หมดเลยว่าเฮ้ยเมืองนี้เป็นยังไง ผมจะเจาะที่เล่มนี้ก่อนนะ เพราะว่าอะไรซื้อมาแพง ซื้อมาตอนหน้ามืดมากเลย Limited Edition กดไปปุ๊บ อ้าว บัตรเครดิตรูดไปแล้ว ก็เลยแบบนะเดี๋ยวอันนี้เราจะเจาะลึกหน่อยว่าใครคือสตราร์ทใครคือ ตัวละครเหล่านี้ตำนานเมืองเป็นยังไงทำไมถึงมาอยู่ในเมืองบาโรเวียกันพวกนี้ฮะจะอยู่ในนี้หมด เดี๋ยวอันนี้จะทำเป็นซีรีส์แยกให้ต่างหากเลย ก็จะไม่รบกวนช่วงหลักของช่องเรา คือผมอยากจะอัพคลิปขึ้นช่องในประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง 4-5 คลิป เป็น Dnd ปนกับเป็น Warhammer เป็น main หลัก Dnd จะไปอยู่ใน วันที่ว่างอยู่ หรือบางทีก็แทรกวันไปก็ว่าไปแต่ว่าเนื้อเรื่องฮะมันคือความอินของผมเองนั้นเนี่ยมันจะไปแบบ แทรก ตามแต่ละช่วงที่ว่างๆแหละ หลักๆก็จะเป็น Warhammer นะไม่ต้องตกใจ ซึ่ง lore เนี่ยมีหลายอย่างมากเลยตั้งแต่ lore ของ เล่มเสริม lore เล่มหลัก monster dungeon นักผจญภัยคนนู้นคนนี้ เยอะไปหมด คุณคิดว่า Warhammer มีเยอะไหมเนี่ย ไอเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน ตัวละครสัตว์ประหลาดต่างๆตำนาน มากมายมหาศาล เดี๋ยวจะอัพให้ทีละค่อยๆอัพไปนะฮะ สุดท้ายครับเรื่องของการ run Dnd ก็ เราก็จะ run ไปแบบ ทุกวันศุกร์เราจะมี run กันนะฮะ ก็ มีตี้ประจำอยู่ แต่ถ้าเกิดจบเนื้อเรื่อง Dragon of Icespire Peak ก็เนี่ย เราก็จะขึ้นเนื้อเรื่องใหม่ อาจจะมาโซนนี้ก็อาจจะหาคนที่มา run ด้วยกันใหม่ หรืออาจจะไป run ตามร้านก็ได้ยังไม่ฟันตรงธงตอนนี้แล้วกัน แต่ Icespire Peak เนี่ยจะจบเนื้อเรื่องกันประมาณเดือนหน้า ก็พวกเขาก็น่าจะได้ล่ามังกรกันแล้วแหละ เป็นภารกิจที่ run กันมา3 session แหละ อีก2 session น่าจะจบครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับกับแนวทางการทำช่องของ PaluckStudio ในช่วงเดือน มิถุนายนเป็นต้นไป ก็สรุปกันอีกทีแล้วกันก็คือ Warhammer มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ครับ lore เนื้อเรื่องทั้งหมดที่เราหาจากหนังสือนะฮะ เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัพให้ 2 ครับ ข่าวสาร เว็บ Warhammer Community มีข่าวอะไรอัปเดตที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตในช่อง หรือกระทั่งตี ว่าราคากล่องไหนดีไม่ดียังไงเนี่ย น่าซื้อแค่ไหนเนี่ย จริงๆมันคุ้มทุกกล่องนะ พวกกล่องคู่อะ กล่องเสริมกล่องคู่กล่องแพ็คพวกเนี้ย แต่เดี๋ยวจะมาเจาะให้ดูว่าถ้าเกิดซื้อแยกมันเท่าไหร่ แล้วคุณประหยัดไปเท่าไหร่ นี่น่ามีคนชอบมาหลายคน แล้วก็เกมเพลย์ครับ อันนี้สำคัญคือ Warhammer มี 26 ทัพที่ตอนนี้ออกมานะขี้เกียจไล่ชื่ออาจจะแบบตกหล่นไปบ้าง แต่ก็ถ้าคุณรู้แนวทางการเล่นแบบคร่าวๆทุกทัพเนี่ย คุณก็จะเลือกเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดทัพไหนผมค่อนข้างเล่นลึกหรือไปสู้เขาบ่อยเนี่ย รู้ลึกก็จะค่อยแบบอธิบายไล่ไปเรื่อยๆ รวมถึง combo ต่างๆของแต่ละกองทัพด้วย เช่น ไอกองทัพนี้นะ มันต้องเอาตัวนี้ไปใช้ combo ตัวนี้นะ น่าจะสนุก ก็นี่คือ Warhammer นะ Dnd มีอะไรบ้าง กฎการเล่นเบื้องต้นครับ ต้องมี จะได้เล่นกันเป็น เล่นเป็นแล้วเล่นกับเพื่อนก็ได้ ไม่ต้องให้ผม run คุณไป run กันเองก็ได้ครับ ไม่ได้ห่วง Dnd คือความเป็นอิสระมากครับผม คุณ run ด้วยปากเปล่า สร้าง สถานที่ในสมองของเพื่อน จินตนาการทั้งหมดคือสถานที่เล่นของเราครับผม นี่คือ Dnd ข้อที่ 2 ครับ lore เนื้อหาในเรื่องต่างคุณตามช่องผมได้ผมค่อยอัปเดตไป แต่ไม่ได้รับปากว่าจะขึ้นบ่อยแค่ไหนนะ ขอหาเวลาก่อน สุดท้ายครับก็คือเรื่องของการ run ถ้าเกิด run แบบ Discord ก็ชิวๆอะอะไรเงี้ย แล้วเกิดใครแบบอยากจ้างคน run ก็บอกได้นะครับ รับงาน แต่ก็ดูตามเวลาแหละ ผมก็ไม่ค่อยชัวร์อะไรเรื่องการรับงาน run คนเขา run เก่งกว่าผมเยอะแยะ ผมก็จะ run ของผมไปเรื่อยๆก่อน เก็บประสบการณ์แล้วค่อยว่ากันฮะ โอเค คลิปนี้ก็จบเรื่องของการ อัปเดตข่าวสารช่อง PaluckStudio ใน ช่วง ปลายปี 2023 ก็คืออีก 6-7 เดือนข้างหน้าเนี่ย เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจสนับสนุนช่องเราทำได้หลายทาง สมัครเป็นสมาชิกก็ได้ กดไลค์ Subscribe ก็ได้Super Chat ก็ได้ หรือจ้างลงสีก็ได้ ซื้อของจากการแอดไลน์ PaluckStudio ก็ได้ครับผม PaluckTidgame มันเป็นชื่อช่องเก่าผมผมเอาลิงก์ไว้ให้ สรุปมาขายของเหรอก็นิดนึง เผื่อได้รายได้เพิ่ม <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้ ก็ขอจบคลิปนี้ในเพียงเท่านี้นะครับ สงสัยอะไรก็ถามได้ในช่องคอมเมนต์ แล้วขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในเดือนมิถุนายนครับ เราจะมีอะไรอัปเดตอีกเยอะเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม แล้วเจอกัน brother.